สำหรับหัวข้อธรรมะของวันนี้นะ ก็คือเขาเรียกว่าศาลตัดสินที่ยุติธรรมที่แท้จริง ถ้าพูดถึงคำว่าศาลนะ พวกเราก็คงได้ยินแล้วก็รู้จักกันเป็นอย่างดี ไม่ว่าเมืองไทยก็มีศาล อยู่ที่นี่ก็มีศาล ศาลพวกเราก็รู้ว่าเขามีหน้าที่อะไร ศาลเนี่ยก็มีหน้าที่ในการตัดสินความถูกความผิดนั่นเอง คนไหนซึ่งไม่ได้ทำผิดมาก็ไม่มีปัญหาอะไร ศาลก็จะไม่ว่าอะไร ก็จะปล่อยเขาไป แต่ถ้าคนไหนทำอะไรผิดมาก็จะโดนลงโทษ คนไหนทำผิดมามากก็ถูกลงโทษหนัก คนไหนทำผิดมาน้อยหน่อยก็ผิดเบา นั่นก็คือหน้าที่ของศาล ศาลเนี่ยจริงๆมันก็มีที่มานะ จริงๆในโลกนี้ไม่ควรจะมีศาลด้วยซ้ำ แต่เพราะว่ามนุษย์นี่เองที่ทำให้มีศาลเกิดขึ้น เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันจะมีคุณลักษณะอยู่สองอย่างที่สำคัญ จริงๆอ่ะมันมีเหตุมากมายเลยที่ว่าทำไมศาลถึงเกิดขึ้น แต่ที่สำคัญนะมีสองอย่าง หนึ่งก็คือเขาเรียกว่ามนุษย์เกิดขึ้นมาเนี่ยมันมีจิตนะ แต่จิตเขาต้องการพึ่งร่างกายของเรา และร่างกายของเราเนี่ยจริงๆมันเป็นสิ่งที่เขาบอกว่ามากับทุกข์ ไม่รู้ว่าพวกเราเข้าใจคำคำนี้ไหม คำว่ามากับทุกข์ก็คือเขาอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ พอเขาเกิดขึ้นมาเขาต้องพึ่งสิ่งอื่น ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นที่รักของเขาเช่นพ่อแม่ของเขาจะต้องมีคนดูแลเขา ไม่ว่าในสภาพอากาศมันมีความร้อนความเย็น มันมีสัตว์ต่างๆ เราก็ต้องหาเครื่องนุ่มห่มบ้าง เราก็ต้องหาเขาเรียกว่าเสนาสนะ หรือว่าพวกที่ต่างๆเนี่ยเพื่อปกป้องร่างกายของเรา หรือบางทีร่างกายของเราเขาเริ่มมีโรคภัยไข้เจ็บ เราก็ต้องหายามา เพราะฉะนั้น ร่างกายอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ แต่ปัญหาคืออะไร ปัญหาก็คือ โลกนี้เมื่อเราต้องการพึ่งอยู่สิ่งอื่นอยู่ แต่มันมีทรัพยากรอยู่อย่างจำกัด แล้วในสมัยปัจจุบันด้วยก็คือเป็นระบบทุนนิยม เพราะฉะนั้นเมื่อมีของอยู่อย่างจำกัด แล้วก็มีการแข่งขันกัน เพราะฉะนั้นจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ คนที่เก่ง คนที่ฉลาด คนที่มีเงินทุน คนที่มีอำนาจ ก็จะเอาไปทั้งหมด คนอื่นก็เลยเป็นทุกข์กัน คนไหนซึ่งยอมรับชะตากรรมของตัวเองได้ ก็จะโอเคไม่ทำผิดพลาด แต่คนไหนซึ่งอดทนไม่ไหวแล้ว เธอแบบทำยิงกับฉัน หรือว่าเจอวิบากกรรมอย่างนี้มันไม่แฟร์กับฉันเลย เขาก็จะออกมาทำอะไรผิดๆได้ มีการฉกชิงวิ่งราว มีการแบบฆาตกรรมเอาสิ่งของคนอื่น มีการแบบคดโกงกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดสิ่งนี้ขึ้น ก็เลยต้องมีศาลขึ้นมาที่ว่าเพื่อเขาเรียกปรับสมดุลไม่ให้มีคนทำผิดมากนัก มีการลงโทษ อีกส่วนหนึ่งนะ ไม่ใช่แค่ร่างกายของเรา ร่างกายของเราเนี่ยต้องการสิ่งต่างๆมาช่วยเหลือร่างกายเรา แต่นั้นก็ยังไม่เท่ากับความต้องการทางใจของเรา เขาเรียกว่าความต้องการของเราเนี่ยไม่มีที่สิ้นสุด จะเทียบกับแม่น้ำก็ยังไม่ได้เลย แม่น้ำมันมีน้ำขนาดนั้น หรือน้ำในมหาสมุทรมันมีน้ำขนาดนั้น แต่ความอยากของใจเราไม่มีพอเลย ไม่ว่าเราจะอยากได้สิ่งนู้นสิ่งนี้ เมื่อเราได้แล้วก็ยังไม่พอ เพราะว่าบางทีเป็นอยู่ในสังคมแล้วเขามีกันแล้วเราไม่มี มันก็อยู่ไม่ได้ เราก็หามา คนนี้เขาก็หามาอีก เราก็ต้องหามาอีก มันไม่มีที่สิ้นสุดเหมือนกัน เมื่อมีความอยากอย่างนี้ คนไหนซึ่งแม้ว่ามีปัจจัยพออยู่แล้วในชีวิตของเขา ก็ยังไม่พอ ก็ต้องยิ่งใหญ่กว่านี้ แล้วยิ่งใหญ่กว่านี้ฉันก็จะลงไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อมีเหตุที่ทำให้แบบจริงๆแล้วบุญของตัวเองหมด แล้วจริงๆอ่ะตัวเองต้องแบบไม่ร่ำรวยเหมือนเดิมแล้ว แต่ก็ต้องแบบใช้กลโกงบางอย่าง หาอะไรมาเพิ่มเติมให้กับตัวเอง อันนี้ก็เหมือนกันก็เลยต้องมีศาลออกมาตัดสินให้กับคนที่เขาเรียกว่าพยายามที่จะใช้เขาเรียกว่าทางลัด จริงๆอ่ะคนเราเป็นไปด้วยเขาเรียกว่าเป็นไปตามกรรม คนไหนมีกรรมดีก็ต้องได้เสวยบุญ แต่เมื่อถึงเขาเรียกว่าบุญเก่าของตัวเองหมดแล้วต้องใช้กรรมบ้างแล้วอ่ะ แต่บางคนยังไม่ยอม เพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำอะไรบางอย่างอย่างที่เล่ามาก็คือ ทำให้เขาเนี่ยเขาเรียกว่า คดโกง ทำให้เขาแบบเอาเปรียบผู้อื่น ทำให้เขาแบบใช้อำนาจ ก็เลยต้องมีศาลขึ้นมาไง คราวนี้เกิดอะไรขึ้น เราบอกว่าศาลเกิดขึ้นมาเพื่อสร้างความยุติธรรมในสังคม แต่จริงๆแล้วก็เป็นแบบนั้นไหม มันก็มีส่วนอยู่ แต่ศาลไม่ใช่สิ่งที่เป็นอุดมคติ หมายความว่ายังไง แม้ว่าระบบจะดี แม้ว่าจุดประสงค์ในการตั้งศาลขึ้นมาจะถูกต้อง แต่ว่าผู้ที่เอาไปใช้ เขาเรียกว่า ระบบในปัจจุบันน่ะมันมี เขาเรียกว่ามีทางช่องทางออก มันมีช่องว่าง มันมีวิธีต่างๆที่ทำให้แบบความถูกต้องเนี่ยไม่เป็นไปตามนั้น เราสังเกตก็ได้ว่าคนไหนมีอำนาจมากหน่อยแค่เนี้ย เขาก็สามารถที่จะจ้างทนายดีๆ มาสร้างสำนวนที่ดีๆ คนไหนที่ว่าไม่ผิด ก็เรียกว่าคนไหนคนไหนที่ผิดก็พูดให้ตัวเองไม่ผิดได้ คนไหนที่ผิดมากก็ทำให้ตัวเองผิดน้อยลงได้ มันก็เป็นอย่างนั้น คราวนี้เกิดอะไรขึ้นล่ะ เราเห็นสังคมนับยุคนับปัจจุบัน เราเห็นระบบของความยุติธรรมณปัจจุบัน หลายๆคนก็จะเริ่มท้อใจว่าทำไปทำไมทำไม หรือว่าฉันไม่ได้ผิดเลย ทำไมเขาแบบมากล่าวหาฉันอย่างนี้ หรือว่าคนอื่นเขาทั้งผิดตั้งมากมาย ทำไมเขาต้องไม่รับผลกรรมเลย แล้วเราก็น้อยอกน้อยใจกับระบบของโลกนี้ แต่หลวงพี่ก็จะบอกว่าคนที่คิดแบบนี้ก็ยังเข้าใจผิด จริงๆก็ในแค่เขาเรียกว่ามองโลกแคบไปหน่อย หรือรู้จักโลกนี้แคบไปหน่อย เพราะศาลตัดสินที่แท้จริง ก็ไม่ใช่ศาลที่อยู่ในโลกนี้ จริงๆมันเป็นศาลอยู่ในใจเรา เขาเรียกว่าศาลที่เที่ยงธรรม ใจเรามันจะมีความสมบัติอยู่ เขาเราบอกว่าจริงๆแล้วอะไม่ว่าอะไรที่เราจะทำไป กรรมดีก็ตาม กรรมไม่ดีก็ตาม ใจเรามันเหมือนกับคอมพิวเตอร์ตัวหนึ่ง มันเหมือนกับเขาเรียกว่าระบบความจำตัวหนึ่ง เราทำอะไรก็แล้วแต่มันจะจดไว้ แม้ปัจจุบันนี้เราอาจจะยังไม่ลืม แต่มันจะฝังเข้าไปในใจเรา เรื่องแล้วเรื่องเล่า เรื่องแล้วเรื่องเล่า มันจะไม่มีวันหายไปไหน แม้ว่าณขณะนี้เรายังจำไม่ได้ เราเคยลืมไปแล้วว่าทำอะไรมา แต่มันก็ยังอยู่ คราวนี้มันจะออกมาในช่วงไหน บางครั้งมันก็ออกมาในช่วงสุดท้ายของชีวิต เขาเรียกว่าจิตจะออกจากร่าง บางทีเขาเรียกว่านิมิตกรรม มันก็จะโผล่ขึ้นมาว่า ฉันเคยทำผิดแบบนี้นะ ฉันเคยทำให้คนอื่นเดือดร้อนอย่างนี้นะ ฉันเคยซ่าเคยทำให้สัตว์ตัวนี้ทรมานอย่างนี้นะ แล้วมันก็จะขึ้นมา มันก็จะทำให้เราเศร้าหมองได้ หลวงพ่อท่านเคยเล่าในประวัติของท่านนะ อันนี้เราจะเชื่อหรือเปล่าก็แล้วแต่ ท่านบอกว่ามีอยู่พรรษาหนึ่งอ่ะ พรรษานั้นก็เกิดเรื่องขึ้น ก็คือโยมพ่อของท่านนี่ก็เสียชีวิตไป แล้วท่านก็เลย ท่านก็มีญาณบางอย่าง ท่านก็เลยเขาเรียกว่าสามารถลงไปดูได้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโยมพ่อของท่าน ท่านก็รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ท่านก็ไปเห็นหลายอย่างด้วยในสิ่งที่เขาเรียกว่านรก ในสิ่งที่เขาเรียกว่ามียมทูตยมบาลตัดสินคดีอยู่ตรงนั้น และท่านก็บอกว่าตรงนั้นเขาก็มีศาลเหมือนกัน แต่ศาลของเขาว่าไม่เหมือนกับศาลในโลกมนุษย์นี้ ศาลในเมืองนรกเขาเป็นยังไง เขาบอกว่าในศาลในเมืองนรกนะ จะไม่มีผู้ผู้พิพากษาเหมือนในเมืองไทย ศาลในนรกจะไม่มีคณะลูกขุนเหมือนในประเทศสหรัฐอเมริกา เขาเรียกว่าทนายก็ไม่มี การว่าสำนวนต่างๆก็ไม่มี การสืบพยานอะไรต่างๆก็ไม่มี มันจะเป็นเพียงแค่ว่าเราเป็นทั้งผู้ซักแล้วก็ผู้ตอบตัวเอง อะไรก็แล้วแต่ที่เขาเรียกว่าอยู่ในความทรงจำของเรา มันก็จะลอยขึ้นมา แล้วก็บอกให้เห็นว่าเราทำอะไรบ้าง แล้วมันก็จะโกหกไม่ได้ด้วย อะไรที่เราทำไว้ก็จดอยู่ในนั้น แล้วมันก็จะออกมา และคนไหนถ้าทำผิดอะไรไว้ ก็ไม่ต้องแก้ตัวอะไร เขาเรียกว่าส่งไปรับโทษทันที คนไหนไม่ได้ผิดอะไรก็จะไม่ผิด จะไม่มีใครกล่าวหาว่าเขาผิดได้ หรือว่าคนไหนทำดีอะไรมา เขาก็จะได้ไปใช้บุญของเขา ใจของเราเองนี่แหละ เขาเรียกว่าเก็บข้อมูลไว้ และใจของเราเองนี่แหละ ก็จะบอกว่าเราทำอะไรผิด หรือเราทำอะไรไม่ผิด ถ้าดีก็ได้ไปใช้ มันเป็นศาลที่ยุติธรรม แล้วเราก็เลยบอกไงว่าในปัจจุบันเนี่ย ในโลกมนุษย์มันเป็นเพียงแค่ว่าเหมือนกับเขาเรียกว่าใน airport หรือว่าท่าอากาศยาน มันเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเรามีช่องทางที่จะเดินไปที่ต่างๆมากเลย จะไป gate นี้ก็อาจจะไปแอฟริกาได้ ไป gate นี้ก็อาจจะไปยุโรปได้ บางทีก็ไปเอเชีย มนุษย์นี้ก็เหมือนกับที่ว่าจะมีไปที่ต่างๆ เขาเรียกว่าภพชาติต่างๆ ภูมิต่างๆ ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไปจากโลกมนุษย์นี้ได้ ไปอยู่ในสวรรค์ก็ไปจากโลกมนุษย์นี้ได้ แม้ไปนรก เป็นอสุรกายหรือเป็นเปรตก็ไปจากมนุษย์นี้เหมือนกัน เขาก็จะใช้ศาสตร์ตัดสินในแง่ที่ว่าสิ่งที่อยู่ในใจเรานี่แหละ ถ้าทำอะไรไม่ดีมา มันมีความรู้สึกผิดอยู่ ใจเราจำได้อยู่ สิ่งใดทำดีมา ใจเราก็จำเหมือนกัน แล้วเมื่อเราหมดชีวิตจากโลกนี้ไปแล้ว มันมีศาลตัดสินอยู่ แต่ไม่ต้องรอทนาย ไม่ต้องรอใครตัดสินเลย เราจะไปของเราเอง นั่นแหละคือความยุติธรรม ไม่ว่าใครจะทำดีอะไรชั่วในโลกนี้ และระบบความยุติธรรมอะไรตัดสินเขาไม่ได้ แต่เขาต้องไปรับกรรมแน่นอน หรือคนไหนทำดีมากมาย คนยังไม่เห็นความดีของเขา ก็ต้องไปรับผลที่ดีแน่นอน แล้วมันจะยุติธรรมจริงๆ แล้วมันก็ทั้งน่ากลัว แล้วมันก็ทั้งที่ว่าทำให้คนที่เป็นคนดีได้กำลังใจ เพราะฉะนั้นมันสำคัญที่ว่าเราเองอ่ะใช้ชีวิตไปในโลกนี้ก็ต้องฉลาดเหมือนกันในแง่ที่ว่าไม่ทำให้คนชั่วทำอะไรเราได้ แต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำดีอยู่เสมอ เราไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเพราะเราเลย ก็ให้เราแบบเขาเรียกว่าภูมิอกภูมิใจได้ แล้วก็เขาเรียกว่า เตรียมตัวไปรับสิ่งที่ดีได้เลย คือมั่นใจได้เลยว่าชีวิตจะต้องมีแต่ความเจริญขึ้นแน่ๆ ในทางตรงกันข้ามนะ คนไหนที่แบบเขาเรียกว่าพลั้งพลาดไปแล้ว ทำอะไรมาแบบ ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำให้สัตว์ต่างๆเดือดร้อนเพราะเรามามากอยู่แล้ว ก็ขอให้กลับตัวณปัจจุบันละกัน เพราะว่าบางทีมันก็เหมือนกับ มันมีน้ำดีกับน้ำเสีย บางทีเราใส่ไปในแก้วมันมีน้ำเสียอยู่แล้ว มันก็ออกไม่ได้ ก็คือต้องใช้ผลของกรรม แต่ถ้าเราใส่น้ำดีเข้าไปเยอะๆ บางทีก็มันทำให้เจือจางได้ นี่คือระบบที่มันยุติธรรม อ่ะ หลวงพี่ก็ฝากไว้นะว่าศาลยุติธรรมที่จริงอ่ะมีอยู่ เพียงแค่ว่าเราอาจจะยังมองไม่เห็น แต่อย่างน้อยวันนี้อ่ะเราก็เริ่มต้น หลายคนก็มาทำบุญอยู่บ่อยๆ ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว ก็ขอให้เราเขาเรียกว่ารักษาความดีอย่างนี้ต่อไป ซึ่งบางท่านท่านเปรียบไปว่าเหมือนกับน้ำมหาในมหาสมุทรที่เขารักษาความเค็ม ก็ขอให้ใจของพวกเราเนี่ย รักษาความดีให้ได้ฉันนั้นเถิด